เราเล่นจะไหนอ่ะ
เล่นตัว LWJR ไงครับโอ้ยมันจะเล่นตัวอื่นได้ด้วยเหรอครับตัวโหดสุดแล้วในเซิร์ฟ
ใช่เหรอ
ของจริง
กินยามาครับ
สวยรักกีฬาสวย
ข้าวบอกด้วยนะครับ
ผมเก็บไว้ได้ผมเก็บไว้ได้ผมลงไปแล้วผมลงไปแล้ว
โอเคใจเย็นค่อยเล่น
แจมแจมเขาอีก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 เลยเขาอีก
เคลียร์ให้ก่อนเคลียร์ในให้ก่อนเคลียร์ในให้ก่อนยังเข้าไม่ได้ ต้องเคลียร์ในให้ก่อน
โอ้ยเหี้ยเอ้ยตัวกลางพานเลยครับ
ครับ
โอ้ย แถว
ไฟลงให้หมดแล้วพี่กุ้งเคลียร์บ่อมาหน่อยพี่กุ้งเคลียร์บ่อหน่อย
เขามายกหลังบ้านแล้วเนี่ยสุดยอดปะล่ะ
ของจริง
โอ้โหตายหลังบ้านเอาดูดกลับไม่ได้
แห้งไปเด้แห้งไปเด้ไปเด้
ยกกระบาลอยู่สองนะ
เข้าในไปเด้ เข้าในไปเด้
ชิบหาย
เฮ้ยโดนสัตว์
ลืมดู
เฮ้ยในเลยในเลยในเลย
แก้วแรกแก้วแรกแตกแล้วบอสบอส
อุ้ย
สวยสวย
เยอะอีสวยนัดเดียร์
เอาแล้วเลย
แล้ว เอาให้ได้เอาให้ได้
เอาให้หน่อยเอาให้หน่อย
อย่า
สวย
เอาให้หน่อย
ลืมขโมยของฝากนะครับทุกคน
ให้ได้สวย
สวยสวยแตกแล้ว
อย่า ดูอยู่ที่ผมนะ
สวยสวย
ดูไว้ดูไว้ดูไว้ ไม่มีถือของมาถือดูไว้หมดเลย
ค่อยเล่นค่อยเล่น
มาเมาดูดหน่อยเมาดูดหน่อย
โอ้โหแม่งเอ้ย
เมาดูดหน่อยครับ
เฮ้ยทีมเราหลุดตัวหนึ่งไม่เป็นไรค่อยเล่น
ติดทุกคน
วางไว้หลังบ้านวางไว้หลังบ้านเลย
ทุกคนเมาดูดหน่อยดูดดูดดูด
วางไว้หลังบ้าน
วาง
ไอ้เหี้ยเอ้ย วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
ดูดทุกคนดูดที่บ้านเราเอาหน่อย
รู้แล้ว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 เพื่อนประคองอยู่ครับ แอมซัมไทม์ยกผมแตก
ถือดูถือดูหน่อยถือดูหน่อยโอเค
ไม่ตายว่ะ หมื่นหนึ่ง
มีน้ำไม่กินกูจังเลยไอ้สัตว์
กลางสะพานเยอะมากอ่ะ
ตาย
กลางสะพานโคตรเยอะเลยกลาง
สวย
ยกเอ้ยเอ้ยอย่าด้านนอกดิ
สะพานโคตรเยอะเลย
บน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 โอเค
เอา
นี่มะนาวอ่ะ
เคลียร์หลังเขาหน่อยเคลียร์ตัวทุบเขาหน่อยเคลียร์ตัวทุบเขาหน่อย
หลังไม่ได้ว่ะเข้าหลังไม่ได้
เดี๋ยวรอเดี๋ยวไปล้วงให้เดี๋ยวไปล้วงให้
ก๊อฟ เอาใหม่ก๊อฟ
หลัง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 หลุดหลังหลุด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวไปล้วงให้เดี๋ยวไปล้วงให้
เอาใหม่เอาใหม่ พี่ทานอีเคลียร์หน่อย
อุ้ย
สวยพี่ทานสวยอ๋อยังไม่อีนี่หว่า
เข้าได้
เหี้ยสวยเลย
เอาดูดก่อน
ตอนเนี้ย
นั่นแหละ
ขอร้านเกียร์ผมขอ
เคลียร์ให้หน่อยดิเคลียร์ให้หน่อย
โอเค
เอากลับเลยเอากลับเลยเอา
เคลียร์ให้หน่อย
หลัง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 กันอยู่ครับหลังกันอยู่
กลับเลยกลับเลยเอากลับเลย
เคลียร์ให้หน่อยเคลียร์ให้หน่อยดิผมเข้าไม่ได้ว่ะ
รอแป๊บนึง
เคลียร์แล้ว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 มาเลยมาเลย
เข้าอยู่
เอาสัตว์เอ้ย
ได้ทีเดียวว่ะขอโทษ
เฮ้ย
โอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยตัวดูดตัวดูดไปไหนหมดอ่ะ
มากระทืบหน่อยมากระทืบหน่อย
สวยพี่โอ
จับอยู่จับ
เดี๋ยวรอผมทีวิ
สวย
ทุบอยู่
ผมยกบอได้อยู่ผมยกบอได้นะ
หลังบ้านเขาเยอะมากเรื่อยเรื่อยหวนมาหน่อยดิหลังบ้านเขาเยอะมาก
สู่กัดก็หลุดว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมเราหลุดเยอะจัง
เอาเห็นแล้ว
เฮ้กันอยู่ครับกันอยู่กันอยู่บุกเลยบุกเลยบุกเลย
มี มีตอนหลุดไปหลังบ้านตอนนึง
หลังบ้านเขาเยอะมากครับมันยังเข้าไม่ได้ครับ
เดี๋ยว
โอเคโอเคโอเคค่อยๆครับค่อยๆแต่การบ้านอยู่
มามา ล็อกก่อนล็อกก่อนล็อกก่อนกำลังเปิด
ขอเรื่อยเรื่อยหดลึกหน่อย
โอ้โห
เอ้ยเฮ้ยแตกแล้วแตกแล้วหลังโดนเยอะ
ยกยกเลยครับ
โอเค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 กำลังไปกัน เหลาฟรีไปเลยเหลาฟรีไปเลยหลังเนี้ย
หลังแตกหลังแตกหลัง
เราอยู่ครับเราอยู่
เหลาฟรีไปเลยเหลาฟรีไปเลย
แตกหมดแล้วนะ
เข้าได้ไหมเข้าได้ไหมเข้าได้ไหม
ฉันเอ้ย
พยายามเข้าครับพยายามเข้ากันบ้านอยู่กันบ้านอยู่
เฮ้ยเชี่ย
ได้อีกดาบหนึ่ง
ไปเลยไปเลยไปเลย
เอ๊ค่อยๆครับค่อยๆค่อย
ไปเลยไปเลย
มาเลยมาเลยมาเลยไหว
เฮ้ยไม่ตกวิ่งอีธรรมดา
เข้าเลยเข้าเลย
เฮ้ย
เข้าได้ไหม
นี่
เข้าได้เข้าได้ บอสบอสอีไกลเลยบอส
ๆโอ้โห
ปิดโดน
เกมไปแล้ว
เขาเก็บทุบเขาเก็บทุบกันเอาให้หน่อยครับทุบตกทุบตก
พี่ก๊อฟ
สะพานสะพาน
เดี๋ยว
บ้านเหล่า
สะพาน
เข้าลึกเข้ามา
ฟรีตัวนึง
มีนะ
ลึกได้มายกลึกให้หน่อยนะ
ยกอยู่บ่อสองนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมเข้าลึกให้
ไม่มีมันไม่มีเลื่อยช่วยมันต้องมีเลื่อยไปช่วยว่ะ อย่างน้อยต้องมีเลื่อยช่วยตัว
ใช่เข้ายากมาก
สะพานเยอะมากสะพานเยอะมากสะพานเยอะมากสะพานเยอะสะพานเยอะ
โอเคโอเค ใคร
มีเอ็กบนมีเอ็กบนบ้านเรา
เฮ้ยอย่าถืออย่าถือ item มั่วกันดิ item มาดูหน่อยดิดูดเดิดอ่ะ ให้เขาเล่นหน่อย
พยายามพยายามอยู่การบ้านอยู่การบ้านอยู่บุกค่อยๆบุกครับ
เลื่อยเลื่อยเลื่อยบุกให้หน่อยเลื่อยบุกให้หน่อย
ยิงไว้ก่อน บ้านบ่อได้ไหม
บ่อเยอะมากอ่ะบ่อเยอะมาก
มีใคร
เยอะมาก
พยายามเอาของกลับมาหน่อยครับ
เอาของกลับมาให้หน่อยดิ
ก็ดันขึ้นมาเล่นที่บ่อแล้วนะ
ได้ของได้แล้วกลับมาเลยครับข้างหลังไม่มีของแล้ว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย เข้าได้เข้าได้ ได้หนึ่งดาบ
ไปอยู่แก้ล่างล่างล่างแก้ล่าง
เอาทุบกลับด้วย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยหลังหลังหลังได้หลังได้เปล่าพีพียกกูหลังได้
โหหลังหลุดมาตัวหนึ่งอะ
หรือเขาเอาไว้ฮะเอาไว้ข้างหลังไง
ระวังด้วย หลังบ้านระวังด้วย
โอ้โห
โหทุบอยู่กับเขาหมดเลยอ่ะ
มันเอาถูกกลับ
สวย
เข้าได้ไหม
ทุกอยู่ที่
เฮ้ย
หลัง
เขาหมด
สวยสวย
ไหวไหมหลังไหวไหม
เก็บทุบกลับเก็บทุบกลับเก็บทุบก่อนเก็บทุบก่อนเก็บ
เก็บทูบหน่อยเก็บทูบหน่อย
เอาทุบกลับคนหนึ่ง
ทุบสองอัน
สวยสวย
เอาทุบกลับก่อนเอาทุบกลับ
เนี่ยมีเหมียว
พี่เมีย
ก่อน
มีเหมียวมีเหมียวหน่อย
พี่เมียทุบสวยกลับเลยเอากลับเลย
เหลาไปเหลาไป
พี่เมียวิ่งขึ้นบน
ไว้
โอ้แม่งเอ้ย เฟิร์สบรรทุก
อีได้ไหมคุณตันอีเลยนะเดี๋ยวนะ
โอ้ดูด
เดี๋ยว
มันดูดนะ
ไม่มีเลยเหรอ หลังไม่มี
เอาเผากลับครับเอาเผากลับเอาเผากลับครับตัวเละตัวเละเอาเผากลับตัวเละ
ดูดแล้ว คุณตันคุณตัน
ได้แป๊บนึงแป๊บนึง
ผมเวลาเอาทุบมาให้เอาทุบมาให้เอาทุบมาให้
โอ้ยสัตว์ ไอ้บ่าว
สวยนั่นแหละ
กันอยู่กันอยู่กันอยู่อยู่กันอยู่
มาเอาหน่อยมาเอาหน่อยมา
วางข้างล่างข้างล่างข้างล่างแก้วแรกอะข้างล่างแก้วแรกวางเลย
โอ้
อะไรแก้วแรกไหนวะ
เลือดกันจะหมด
เนี่ยตรงไฟอะวางตรงไฟอะ
เจอละ
โอ้
เอ็กหลุดล่างตัวหนึ่ง
กุ้งยกให้หน่อยกุ้ง
โอ้แม่งบิ๊กติดว่ะ สวยครับ
เคกันอยู่ครับกันอยู่
ไอ้เหี้ย
พี่กุ้งหวดพี่เอ้าหวดสวย
มาแล้วนะจ๊ะมาเชลมาเชลเก็บเหลาเหลาดิ
นิดนึงนิดนึงเหล่านิดนึง
เหลาดิ เหลาดิเหลาดิบุกดิบุกดิ
เก็บเหลาเสาก่อนเออแตกแล้วคิว
เหล่าเสาเหล่าเสาเหล่าเสานิดนึงนิดเดียวโอ
แตกแล้ว
แตก
เค
แตก
เออ